สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำร้านชาบูบังในเมืองนรา
เรามาทำอะไร
เราเรามากินชาบู ตอนนี้เรากำลังเล่นชิงช้าอยู่ ตรงนู้นมีสนามเด็กเล่นด้วย มันคือบ้าน
ชาบูที่นี่ก็จะมีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเล เนื้อสไลด์นะครับ มีซูชิ มีเครื่องดื่มและของหวานให้บริการนะครับ มีทั้งห้องที่เป็นในแอร์ด้วยนะครับสำหรับที่นี่ ลักษณะชาบูที่นี่จะเป็นชาบูลักษณะบุฟเฟ่ต์นะครับ คือหยิบกินได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับเพื่อนๆ